เริ่มกันเลยครับ มะนาวหนึ่งลูก บีบใส่ลงไปในแก้วกันเลยครับผม นี่นะครับมะนาวลูกใหญ่ นี่เลย มะนาวก็จะลูกใหญ่หน่อย จะได้น้ำเยอะหน่อย ประมาณเท่านี้นะครับ หนึ่งลูกไปเลย ตามด้วยเกลือนะครับ นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ เติมน้ำขิงอุ่นลงไป เต็มแก้วเลยนะครับผม น้ำมะนาวเราเยอะนะครับ เดี๋ยวมะนาวจะกัดกระเพาะเนาะ นี่เลย เรียบร้อย สีก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำขิงอุ่นๆ มะนาวหนึ่งลูก พร้อมเกลือ เช้าๆ สดชื่น ครับผม